มันยังไง ยังไงถึงได้ อือหือ ไปค่ะ ปาด ปาดตรงขาเห็ดนะคะ เดี๋ยวดึงขาให้ ให้ชม เก็บแบบนั้นบ้างแบบนี้บ้างเปลี่ยนมุมกันไปนะคะ คนดูจะได้ไม่เดือไม่เบื่อด้วยเนาะ ชอบไหมคะทุกคน คนทำคลิปอะก็ชอบให้ให้ผู้ชมติชมนะคะ ติได้เบาๆนะทุกคน <laughs> ชมได้แรงๆ เวลาชมชมแรงๆได้เลย เวลาติติเบาๆ นี่ค่ะ โดยเฉพาะคนที่ ถ่ายทำคลิปเป็นมืออาชีพอะค่ะ อยากได้คำแนะนำจากผู้ชมแบบนั้นมากๆเลยค่ะ ดิฉันใช้ iPhone ในการถ่ายทำคลิปเป็นหลักนะคะ แล้วก็ใช้ GoPro สิบสาม Black บ้างบางครั้งค่ะทุกคน เพราะว่ายังใช้ไม่ถนัดมือเลย โห กลุ่มนี้ สวยอลังการมากแม่ ไปค่ะ คลิปที่ถ่ายทำวันนี้เป็นกล้อง GoPro มันจะเห็นมุมไกลๆกว้างๆค่ะ สำหรับดิฉันชอบมากเลยนะคะ เพียงแต่เรายังใช้มันไม่ถนัดค่ะทุกคน เดี๋ยวได้ฝึกเนาะ แล้วก็ข้อจำกัดคือ memory เต็มเร็วมาก แล้วก็ แบตเตอรี่หมดเร็วมากทุกคน ใช้ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแบตหมด แต่เออเราลืม สามีก็ซื้อแบตสำรองให้นะคะ จ้ากอยู่ไหนแบตสำรองเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาออกมาชาร์จแล้วค่ะ ส่วนตอนนี้ก็คือพก power bank ค่ะ เดี๋ยวหมดกลุ่มนี้ ดิฉันจะพักการถ่ายทำคลิปด้วย GoPro แล้วไปใช้มือถือต่อค่ะทุกคน แล้วเราก็จะชาร์จ ชาร์จ อ่า GoPro นะคะ มุมสวยเนาะ ใครที่ดูคลิปมาดามบ้านนาสวีเดนตลอดนะคะ ลองคอมเมนต์มานะคะ ความแตกต่างของกล้องสองตัว เอาจริงๆ ไม่ค่อยมีเวลาพัฒนาเรื่องการถ่ายทำคลิปเท่าไหร่ค่ะ ทำงานด้วยเก็บเห็ดด้วย แล้วจริงๆรู้มุมกล้องรู้เทคนิคการถ่ายทำบ้างนิดหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าดิฉันเรียนสาขาการตลาดการถ่ายทำโฆษณามา แต่ว่าถึงเวลาอยู่ในป่าจริงๆ เราจะมามัวตั้งกล้องสวยๆไม่ได้เลย เราอยากได้ปริมาณเห็ดด้วยค่ะทุกคน โอเค ทีนี้เราเหลือ สองสาม จุดที่เราดึงขาไว้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปตัดขาเห็ดที่เราดึงกองไว้ค่ะ ไปค่ะทุกคนจ๋า เป็นไงบ้างคะ สุดยอดเนาะ วันนี้ก็คือสุดยอดมาก เฮ้ยอลังการงานสร้างไป อันนี้แค่จุดแรกนะ ทีแรกว่าจะจบจบคลิปแรกที่จุดแรกค่ะ ปรากฏว่าเห็ดเยอะมาก โอ้สามกลุ่มนะที่เราตัดไว้ นะคะทุกคน นี่ เราดึงขา ดึงขาเห็ดไว้ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อ จุดที่สองโอ้ย ตื่นเต้นเหรอ อ่ะ ลองโหวตมาสิ ใครเดาใจวันถูกบ้าง ตรงนี้นะคะจะมี ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจนะ มีจุดที่สองบนมอสกับใต้ต้นบลูเบอรี่ <laughs> เราจะไปตรงไหนก่อน เอาทายสิคะทาย ไป เห็ดเห็ดใต้มอสหรือว่าไปป่าบลูเบอรี่ก่อน มันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้เราตัดขาเห็ดสามกลุ่มนี้ให้หมดก่อน โอ้โห ดู อ่ะ แสงแดดนะคะ เอาใจคนที่ชอบคลิปตัดขาเห็ดค่ะนี่ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่ที่ชอบนะคะ คือทำคลิปนะทุกคนมันไม่ค่อยมีเวลาเปลี่ยนแปลงตัวเองเท่าไหร่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวของตัวเองแบบตามที่ตัวเองถนัดแต่ก็ยังคงได้รับคำชื่นชมจาก ผู้ชมส่วนใหญ่นี่ก็คือกำลังใจแล้วค่ะทุกคน เรามีแรงทำคลิปต่อนะ เพราะว่าขายเห็ดเราก็ไม่ค่อยได้ตังค์เท่าไหร่หรอกค่ะทุกคน มันมีความสุขตรงเวลาได้อ่านแล้วก็ได้ชมคลิปไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะ คลิปจะออกอากาศสดเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทย คือเราพูดคุยทักทายเหมือนเหมือนมาเดินป่าเห็ดด้วยกันนะคะ ใครที่ไม่เคยชมคลิปสดเที่ยงตรงลองกดมาดามบ้านนาสวีเดนดูนะคะทุกคน